เน้นมาแหล่มันขึ้นสีถ้วยนะมาครับสีมันจะเข้มนี่คือหมายถึงว่าน้ำตาลซึมเข้าไปในกล้วยได้ทุกดีเดียวซึ่งอันนี้ เราเอาหัวเทราดไปเลยครับ เราเปิดหัวเทอันนี้ครับอันนานเลยนะครับเห็นไหม ไอ้ยา ไม่น่ากินตรงไหนนี่บอกมาเลยดิ ไอ้ยาเลยสีนะครับสีกล้วยเหลืองเข้มๆถึงอันนี้พอว่า ตัดกับน้ำเทข้าวๆคือว่ายาเลยครับ ถึงเราตั้งไว้พอประมาณนึงนะให้พอหัวมันเข้มข้นสักนิดให้แบบว่ามันปรุงสักทีอันนานถึงเราชิม ความหวานว่าได้หรือไม่ถ้าว่าได้ความหวานที่ถูกต้องเนี่ยก็เรา โอเคยก เราเพิ่มเกลือหรือว่าเพิ่มน้ำตาลได้ตอนนี้ว่าก่อนเรายก นี่แหละครับที่นี่เรารอปรุงอย่างเดียวนี่ครับกล้วยไข่บวช ฉบับ ใจบงการฟาร์ม เซียนว่านกับเซียนว่านวันนี้ เชื่อมกันร้อยนะพี่ไก่กล้วยไข่เนียน คือถ้าพอเราป้าไปเชื่อมมันเราเชื่อมกับน้ำตาลเนี่ยไหมถึงอันนี้คือได้สีมันจะเข้ม ถึงมันขึ้นเงาเลยคือสีมันจะช่วยว่ากล้วยน้ำว้า ถึงอันนี้พอเราเคี่ยวว่าตีแค้นๆอย่ามาถึงเราลาด เดี๋ยววันนี้จัดทักที่ครับนี่วันนี้เราบวชก่อนนะครับวันนี้เราบวชก่อน เดี๋ยววันนี้เรามาเชื่อม
เชื่อมนี่ใจทุกหอมมะ
กันนี้เราจะมามันเนี่ยกันแต่ว่าถ้าว่าเราเชื่อมมันคือเราจะแช่น้ำปูนนะ
อามากัน
คือเราจะแช่น้ำปูนเพื่อไม่ให้มันเละ
อาชีพค้าขายดี
แต่ว่าถ้าว่าเราบวชนี่คือว่ามันก็แล้วแต่คนชอบไปเลยนะบางคนเขาก็ได้น้ำปูนนะเพื่อให้มันไม่ให้มันเละแต่ว่าคือว่าผมนี่ผมทำเองผมก็เอาความชอบ ก็ผมเองครับ
อะไรต้องเหนื่อย
ผมชอบกล้วยนวลๆผมก็เลยไม่แช่น้ำปูนครับ
ทำน้อยได้มาก
มันกล้วยน้ำว้าเลยก็เหมือนครับถ้าว่าเอามาทำน้ำหวานคือผมจะ แบบหม้อๆมันครับ ผมไม่ชอบกินแบบแข็งๆผมชอบแบบนวลๆนิ่มๆนี่คือว่า สีของกล้วยบวชที่ถูกต้องเลยครับเนี่ยไอ้ยา กล้วยไข่นี่คือสีมันจะเหลืองเข้ม
มีบริวารดีล้อมรอบ
พอปรุงแล้ว นี่เลย เนี่ยครับ ง่ายๆนี่ รวมเรียบแล้วนี่ เก่าได้อยู่แล้วกันนั่น ไปเยอะ